มาชมบรรยากาศด้านนอกนะครับของภูตะลึงคาเฟ่นะครับ ซึ่งอยู่ นครนายกนะครับ ด้านในนะครับด้านในนะครับที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ บริการพวกอาหารและเครื่องดื่ม ด้านนอกจะเป็นลานกว้างเลยนะครับลานกว้างมาก นะครับ ดูแล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง อันนี้จะเป็นกรงนกนะ ต้องเดินขึ้นไป โอ้มีสระน้ำด้วยนะครับ บรรยากาศสวยงามนะ ดูดีเลยล่ะนะครับ ภูตะลึงนะครับ ป้ายด้านหลังจะเห็นคำว่าภูตะลึง ด้านหลังนะครับจะเห็นเป็นภูเขา วันนี้ฝนตกนะครับ ไกลๆจะเห็น ทะเลหมอกเยอะมากเลยนะครับ ทะเลหมอกเยอะ ทะเลหมอกที่อยู่ด้านหลังนะครับ เยอะเลยล่ะ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าวันหยุดนะครับ คนจะเยอะมาก เยอะมากนะครับ ต้องรอคิวนะครับ ในการที่จะสั่งเครื่องดื่มอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ นี่คือภูตะลึงนะครับ ภูตะลึง เห็นแล้วตะลึงเลย